ออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ยังบ่ทันใช้บังคับนะ แต่ว่าครับจักหน่อยในโอกาสที่กฎหมายมันโอเคแล้ว ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ครบกำหนดแล้ว 90 มื้อแล้วครับ มันก็จะง่ายขึ้นเด้ บ่ต้องไปทดสอบสมรรถภาพอยู่ขนส่ง ลำบากเลยครับ เดินทางไป ใบขับขี่บ่มี ไปขับรถเขาจับอีก ใบขับขี่ขาดก็จับอีก เดือดร้อนไปเบิดเลย ก็ต้องไปต่อครับ ถ้าเฮาเป็นนักขับรถนะครับ ถ้าเฮามือสมัครเล่นนี่ เฮาบ่ต้องมีใบอนุญาต ขับไปตำรวจจับไป หลบไป หลีกไป ย้านไปนำตรอกนำซอย เห็นตำรวจตั้งด่านก็ต้องจอดก่อน อยู่ข้างทางบ่กล้าไป ย้านเขาจับ ย้านนะครับ บางคนซื้อรถคันหนึ่งบักแพงหนึ่ง แต่ว่าบ่มีใบขับขี่อยู่ดี ไปสอบยามใดก็บ่ได้ เอาไปมาขี้คร้านซ้ำ มันบ่ได้ยากอิหยังดอกครับ ใบขับขี่ซื่อๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้คณะรัฐมนตรี ครม. ครับ มีมติวางวันที่ 22 เมษาที่ผ่านมา สองสามมื้อนี่สดๆ ร้อนๆ เด้ เห็นชอบร่างกฎกระทรวงที่ทำให้การต่ออายุใบขับขี่ทำได้โดยการผ่านระบบออนไลน์ เห็นบ่ แต่ก่อนท่านต้องเดินทางไปเองเด้ รถก็หลาย คนก็หลาย บางเทื่อผู้ที่อายุหลายๆ เนี่ยก็ โอ้ย หงุดหงิด ลำบาก ยากเข็ญหลาย เอาไปมาบ่ต่อหัวมันดอก ขี่ไปเลย ก็ผิดกฎหมายอีก ถูกจับ ถูกดำเนินคดีอีก แม่นบ่ล่ะ แล้วคนที่เขาบ่มีข้อจำกัดด้านสุขภาพ และอายุบ่เกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ ยกเว้นเลย บ่ต้องทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายครับ แล้วก็จะใช้จริงนะครับ หลังที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา 90 มื้อ กฎกระทรวงฉบับนี้มีสาระสำคัญแบบใดแน่ มันเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดแน่ ในระหว่างนี้ต้องเฮ็ดหยังแน่ครับ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เดือนเมษา ถ้าท่านจะไปขอแล้วออกใบอนุญาตขับรถ แล้วก็การต่อใบอนุญาตขับรถจะต้องดำเนินการอยู่ขนส่ง ท่านต้องเดินทางไปครับ ไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายทุกเทื่อตามกฎกระทรวง ปี พ.ศ. 2563 ทำผ่านระบบออนไลน์บ่ได้ครับ บ่ได้ ประชาชนต้องไป ณ ที่ทำการของนายทะเบียนขนส่งของจังหวัดใดก็แล้วแต่ท่านสะดวก เฮ็ดทางอิเล็กทรอนิกส์บ่ได้ มันก็ยากประชาชน ยากพี่น้องเฮาติล่ะ แม่นบ่ครับ เขาก็เลยว่า โอ้ย แนวมันบ่สอดคล้องกับการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ 2565 แล้วก็ตามนโยบายของรัฐบาล ที่เอิ้นว่ารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เด้ เห็นบ่ล่ะ มันต้องอิเล็กทรอนิกส์แหม การต่อใบขับขี่ซื่อๆ นี่ เพิ่นก็เลยไปร่างกับกฎกระทรวงขึ้นมาใหม่ครับ กฎกระทรวงของกระทรวงคมนาคมนี่ครับ โดยกรมการขนส่งทางบก ซึ่งเพิ่นจะจัดทำร่างขึ้นมาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ ฉบับที่จุดๆ ไปก่อน พ.ศ. จุดๆ ไปก่อน ซึ่งเป็นการแก้เพิ่มเติมกฎกระทรวง การขอและการออกใบอนุญาตขับรถ แล้วก็การต่อ ใบอนุญาตขับรถ พ.ศ. 2563 คือแก้ไขนะครับ แก้ไข สาระสำคัญก็คือ ยกเว้นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายสำหรับผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถ ซึ่งผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถต้องมีอายุบ่เกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็บ่มีเงื่อนไขทางด้านสภาพร่างกาย ตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้ประกาศไว้ พวกที่อายุเกินแล้วก็มีเงื่อนไขอาจจะต้องไปนะครับ แต่คนทั่วๆ ไปนี่อิเล็กทรอนิกส์เลย สะดวกสบายเลยครับ เขาก็จะเบิ่งหลายอย่าง แม่นบ่ครับ ผู้ที่ขอต่อใบอนุญาตขับรถ ซึ่งมีอายุและเงื่อนไขของสภาพร่างกายอื่นๆ ตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเพิ่นประกาศนะครับ อันนี้จะต้องไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายเด้ เป็นต้นว่าไปเบิ่งปฏิกิริยาสายตา ต้องผ่านการอบรม ในขณะที่กฎกระทรวงฉบับนี้จะมีผลใช้บังคับเมื่อพ้น 90 มื้อไปแล้ว นับแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ บัดนี้พี่น้องก็ใช้ระบบอันทันสมัยไง นะว่าล่ะ บ่ต้องไปแล้ว บ่ต้องทดสอบแล้ว จบง่าย ใบขับขี่มันก็ส่งมาให้ฮอดบ้านพุ้นบ่ ท่านบ่ต้องไปที่ทำการเลยครับ มันยาก มันเสียเวลาครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเด้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังเด้อครับ ตอนนี้วินาทีนี้ท่านต้องไปครับ ท่านต้องไป หรือบางคนบอกว่าเดี๋ยวรอให้กฎกระทรวงมันผ่านก่อนจั่งไป โอ้ ท่านสิขี่รถยากไปยากเด้ เขาสิจับเด้ น่าว่าล่ะ ไปเฮ็ดก่อนนะครับ มันก็จำเป็นล่ะเนาะ ถ้าไผมาขาดช่วงนี้ ใบขับขี่นะ ผู้ใดตลอดชีพก็สิไคแน่ ผมนี่ตลอดชีพแล้ว ทั้งมอไซค์ทั้งรถยนต์ครับ ไปไสมาไสก็พกไป ตำรวจตรวจก็ โอ้ย บ่ได้ตื่นเต้น บางเทื่อก็บ่ตรวจเด้ เมื่อวานมันก็ตั้งด่านเลยช่อง 11 ไปนี่ครับ ขาที่จะไปเขื่องในนี่ เลยช่อง 11 ไปหน้อยหนึ่ง เลยสถานีนี่ไปมันตั้งด่านครับ ขาออกนะครับ ก็เอิ้นแม่นบ่ นั่นล่ะ ผมเห็นรถของชาวต่างประเทศสองคัน ขี่นำก้นกันมาเป็นรถตู้ ผมก็อยู่หลังรถตู้ชาวต่างประเทศเนาะ ผมเบิ่งว่าตำรวจเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ หรือสิตรวจแต่รถไทยแลนด์นี่บ่ครับ ป้ายต่างประเทศเด้ รถตู้สองคัน ปรากฏว่าห่วย เพิ่นปฏิบัติหน้าที่แบบเขม็งเกี่ยว ให้กดกระจกลง ซ่างเว้ากันฮู้เรื่องเนาะ เหมือนยกไม้ยกมือ คนขับก็กดกระจกลง เขาพวงมาลัยซ้ายเด้ครับ กดกระจกลง ตำรวจก็ส่องชะโงกหน้าเบิ่งว่าข้างในนั่งจักคน เฮ็ดอิหยังกันอยู่ข้างในนั่น มีของผิดกฎหมายบ่ เบิ่งแล้วพอสมควรแก่เวลา ข้างหลังมันก็ติดนะครับ กะไฟเขียว บ่ได้เบิ่งใบอนุญาตขับขี่หยังหรอก เขาก็ต้องมีใบอนุญาตขับขี่แหละ เขาเข้ามาต่างประเทศเนาะ คือเฮาไปต่างประเทศ เฮาก็ต้องมีใบขับขี่สากลบ่ หรือใบขับขี่ที่สามารถใช้ในประเทศนั้นๆ ได้ เฮาจั่งกล้าไปขี่เด้ ก็ย้านถูกจับคือกัน แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็ตรวจ ตรวจคันเดียว คันข้างหลังนั่นก็แล่นนำก้นกันไป ส่วนมาฮอดผม ผมว่าตรวจผมนี่แม่ บ่ค่อยมีคนตรวจใบขับขี่ผม ครับ เพิ่นก็ให้ผมกดกระจกลง ผมก็กดลง เพิ่นก็งึกหัว ก็ไปได้เลยครับ เพิ่นว่าก็ไป กำลังสิจกกระเป๋าหาใบขับขี่เพิ่น บ่ได้เบิ่งใบขับขี่ผมอีก ผมก็ โอ้ย เสียใจ อุตส่าห์จอดให้เพิ่นเบิ่งใบขับขี่ เพิ่นก็บ่ตรวจผมเด้ ข้างทางก็เห็นหลายคันหลายรถอยู่ ทั้งโหลดสูงโหลดเตี้ย เพิ่นจอดกำลังเขียนใบสั่งอยู่ กำลังจ่ายเงินค่าปรับค่าหยังกันอยู่ เฮ็ดให้มันเรียบร้อยเด้อครับ เฮาเป็นคนขับรถ แล่นในท้องถนนทุกมื้อทุกเว็น เฮาจะต้องผ่านการตรวจสอบของขนส่ง เพิ่นต้องไปสอบ จอดจั่งใด เลี้ยวจั่งใด เส้นปูเส้นปะ เฮาต้องฮู้ เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันยากติล่ะครับ แม่นบ่ คนขับรถได้ แต่ว่าขับรถบ่เป็น ไผก็ขับได้เบิดนั่นแหละครับ แต่ว่าขับบ่เป็น ขับไปทั่วทีปทั่วแดน จอดรถก็จอดขาวแดงก็จอด ขาวเหลืองก็บ่ฮู้จักทีปว่าเขาให้จอดชั่วคราว ก็จอดแซ่จอดซะ เขามาจับก็โวยวาย เขาล็อกล้อก็สิตีตำรวจ เถียงกัน หัวฮ้อนขึ้นมาทันที บ่เบิ่งว่าเจ้าของเฮ็ดผิดกฎหมายจราจร ซึ่งเป็นกฎหมายแบบขี้หมูขี้หมา กฎหมายง่ายๆ นะครับ ก็รักษาบ่ได้ก็จงใจกระทำความผิดอยู่ ให้มันถูกต้องซะครับ ขับรถบักแพงหนึ่ง บักหรูหนึ่ง มื้อเช้าผมเบิ่งข่าวเนาะ นี่อยู่ยโสนี่ครับ รถแบบยี่ห้อหรูเลย สีขาว ป้ายทะเบียนเพิ่นข้างหน้าบ่บอกเบิดทุกตัวเนาะ ข้างหน้าเป็นเลข 3 ครับ กต เลข 3 ขึ้นก่อน เลขมันสี่ตัวเนาะ หมวดนี้ กต ข้างหน้าเป็นเลข 3 แต่ว่าเพิ่นเอาสติกเกอร์มาตัดให้มัน เอามาแปะให้มันเป็นเลข 8 นะครับ นี่อยู่ <laughs> ติดกับจังหวัดอุบลเฮานี่ จังหวัดนี่ครับ ใกล้ๆ กันอีก 100 กิโลนี่ครับ ตัดสติกเกอร์มาติด ทางหลวงเขาละตาดีดีละบาด เขาเห็น เขาว่าเอาหยังนี่มาแปะใส่นี่ เพิ่นเนี่ยฟ้าวไปดึงออก ตำรวจเขาก็เมี้ยนเมาตัว โอ้ มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินเด้อครับ เขากล่าวหาว่าท่านปลอมแปลงเอกสารราชการ ตายเลยเด้อครับ ท่านเจตนาอีหยังนี่ สนุกสนานอีหยังครับ เลขท่านเป็นเลข 3 ข้างหน้านะ ท่านเฮ็ดให้มันเป็นเลข 8 นะ ปกปิดการกระทำความผิดบ่ หรือเวลาแล่นไปกล้องเขาจับความเร็ว สิเฮ็ดให้เขาส่งใบสั่งไปผิดบ้านผิดคันบ่ครับ เมื่อฮอดบ้านก็ไปแกะสติกเกอร์ออก เวลาจะแล่นทางไกลหม่องมันมีกล้องมีหยังหลายๆ นี่เขาดัก เส้นยโสนี่หลายจุดเด้ ก็เอาสติกเกอร์ไปติดให้มันเป็นเลข 8 จั่งบ่ต้องเสียใบสั่ง ขับรถบักแพงหนึ่ง บัดเขาจับ ตำรวจว่าปรับเจ้า 2,000 เด้ ขอต่อรองครับ ทั้งไห้ทั้งหัว โอ้ย ขี้ฮ้ายเด้อ นี่บ่จักหม่องตายเด้นี่ ครับ อย่าไปเฮ็ดเด้อครับ เลขทะเบียนเฮาเขาให้มาแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะ บางคนว่ามันบ่เท่ ว่ามันบ่ได้เลขตอง บางเทื่อมัน 8883 นะ อยากให้มันเป็น 8 4 ตัวก็ไปเติมเลข 3 เป็นเลข 8 ก็มีเด้ อย่าไปหาซี้ซั้วมั่วเด้อครับ มันจะเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาทางข้อกฎหมาย ถ้าตำรวจมันใจดี มันว่ากล่าวตักเตือนก็แล้วไป แต่ว่าบางอย่างมันเตือนบ่ได้ ให้อภัยบ่ได้ในแบบนี้ เจตนาท่านแนวใดครับ ท่านใช้รถในการกระทำความผิดบ่ ท่านไปขนสิ่งผิดกฎหมายบ่ หรือท่านขี่ไปยิงคน แล้วท่านก็มาปกปิดทะเบียน แล้วมันก็สิไปกลายเป็นทะเบียนคนอื่นติละบาดนี้ แม่นบ่ล่ะ ท่านไปเติมเลข 3 เป็นเลข 8 ไปกลายเป็นเลขรถคันอื่นน่ะ เกิดสีเดียวกันยี่ห้อเดียวกันมีเด้ครับ สีเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าเลขผิดตัวเดียวนี่ เขาเข้าใจผิดส่งใบสั่งไปให้คนอื่นที่เขาบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ ก็ต้องไปเถียงกันอีกว่า ข้อยบ่ได้ขับมาจังหวัดนี่ ใบสั่งมาจังไหนนี่ ตำรวจเมาบ่นี่ ตำรวจมีปัญหาบ่นี่ ก็ไปร้องเรียนหยังกันอีก เถียงกันอีกครับ เสียเวลาเขาอีก โดยการกระทำของท่านผู้เดียวนี่ โอ้ย ขับรถบักแพงหนึ่งคันหนึ่ง 3-4 ล้าน สร้างมาหาเฮ็ดตัวทีป ป้ายทะเบียนรถนั่นท่านจะเอาหยังไปติดบ่ได้เด้อครับ เขาเฮ็ดมามีขนาด มีสี มีสันเรียบร้อย ท่านว่า โอ้ สีมันบ่งามเว้ย บ่มักสีดำเว้ย รถเก๋งส่วนบุคคล ทาเป็นสีเหลืองไป ตัวหนังสือสีดำนั่น บ่ได้เด้อครับ ท่านจะไปซี้ซั้วมั่วบ่ได้เด้อ สีใดเขามีความหมายเบิด แม่นบ่ครับ ถ้าเป็นรถกระบะมันตัวหนังสือมันสีเขียวแม่นบ่ล่ะ รถส่วนบุคคลก็สีดำ ถ้าเป็นรถตู้รถหยังก็สีน้ำเงิน สีฟ้า เขาบอกสีบอกขนาดหยังมีความหมายของเขาเบิดเลย ตาม พ.ร.บ. รถยนต์ ท่านสิไปแก้ไขเฮ็ดเอาเองบ่ได้เด้ หรือไปเฮ็ดทะเบียนเองมาใส่ ของเก่ามันชำรุดบ่งาม ไปจ้างเขาเฮ็ดจังซี้ เป็นปลอมเอกสาร แล้วใส่เอกสารปลอมเนี่ยหนักกว่าเก่าเด้ ต้องไปแจ้งขนส่ง ให้ขนส่งเขาออกให้ ถ้าป้ายท่านบ่งาม มันชำรุดหรือมันตกน้ำหาย เวลาน้ำท่วมแม่นบ่ ป้ายทะเบียนกองอีเหล่อยู่บางเทื่อ เฮาหาบ่เห็น ไปต่างจังหวัดก็ถิ่มเลย ก็ไปแจ้งใหม่ เขาออกใบ เขาออกแผ่นใหม่ให้ แผ่นละ 100 200 ก็ว่าไป มันมีตราสัญลักษณ์ ขส ขหยังอยู่ก็ต้องแนวนั้น เขาเบิ่งฮู้เด้ครับว่าป้ายเฮ็ดเอง ป้ายทำเองนะ อย่าไปแบบพิเรนทร์พิเรนทร์ ไปตัดขอบมันออกให้มันน้อยๆ อย่าไปเฮ็ดเด้อครับ เฮ็ดบ่ได้ หรือสิไปเขียนยันต์เขียนหยังเอาทองไปปิดจังซี้ก็มีเด้บางคน อาจารย์นั่นอาจารย์นี่เอาทองให้ไปปิดใส่ทับตัวหนังสือไว้ตัวหนึ่ง ทับเลข 4 ไปจังซี้ สมมุติว่า 438 สมมุติบ่ได้บอกเบอร์เด้อ เลข 4 หายไปเหลือแต่ 38 เวลารถไปชนไปมีปัญหามาหรือหยังนี่ เลข 4 ก็บ่เห็นครับ บางเทื่อมันบังนี่มันเป็นเลข 4 หรือเลขหยัง บ่เอาทองไปปิดไง